ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไซส์ที่น้องสุกัสถือก็คือไซส์ L XL นะคะ ดูให้ดูว่ายืดได้เยอะไหม
จะบอกให้ว่าผู้ชายใส่ได้ตัวนี้ แล้วก็มันเหมาะกับอะไรรู้ป่ะ
ลองยืดให้ดู
เหมาะกับคนที่อยู่แบบอยู่บ้านคนเดียว หรืออยู่คอนโด เวลาที่เราจะลงไปเอาพัสดุ
ผิวผิวแผงเกาให้หน่อยเกาให้หน่อย
ยังมีอยู่เหรอ
ขายของขายของ
โอ้โหอ้อมโอ้ยยังมีอยู่เหรอ
ได้ออกไหมได้ออกไหม
ไม่เอาดีแล้วเก็บไว้เออไม่
เนี่ยเวลาที่เราจะลงไปแบบเอาพัสดุหรือว่าสั่งอาหารแบบอยู่คอนโดใช่ไหมแล้วเราจะลงไปเอาข้าว ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีเราใส่แต่กางเกงขาสั้นมันก็จะดูโป๊แล้วเราแบบนอนในห้องนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดู เรียบร้อย
แต่ว่าเรา
เดินลงไป
สวมฟึบเราเดินไปได้เลย
สะดวกสบายมาก
แล้วเสื้อไม่ใส่ใช่ไหมแล้วก็เออเสื้อใส่ได้ดิผู้หญิง เออซึ่งบอกเลยว่าอย่างเงี้ยผู้หญิงอ่ะเวลาเขาเดี๋ยวนี้เขาใส่แบบเป็นกางเกงบอมๆอย่างนี้ใช่ไหมใส่เสื้อตัวเล็กโชว์เอวนิดนึงกำลังดีเห็นภาพอยู่เห็นภาพอยู่
เหมือนวันนั้นเลยฮะ
ชอบชอบ
แอร์บ้านผมพันกับคนเยอะวะ
คนเยอะแม่งแย่ง
แย่งกันหายใจ แล้วก็บอกเลยว่าตรงนี้โปรตีนกินโปรตีนคุ้มมากเลยผมให้กินโปรตีนคุ้มมาก
อันนี้เป็นกางเกงถือว่าเป็นกางเกงแบบสไตล์ไหน
casual ชิวๆ
casual เป็นแบบเลไหม
เละกึ่งเลกึ่งเล
จริงๆใส่ออกไปเที่ยวข้างนอกก็ได้นะคือ
ได้ดูดิ
ใส่ในบ้านสบายแล้ว
ดูปลายขาดิดูปลายขานี่ไงดูดิเนี่ยสวยอย่างนี้เลย
ไปค่ะ
ไปทะเลได้ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
ไปตลาดก็ได้
ตะกร้าฮอตมากเลยค่ะ
อันนี้เหรอ
อุ๊ยขายดีมาก
โอ้ย
อันเนี้ยสาวๆเหมาะเลยแล้วมันใส่ adapt ได้อ่ะลองคิดภาพนะผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามใส่หมวกแก๊ปเดินโคตรเท่เลยมาเป็น cool เลย
เอามาดูเสื้อใน
เรา mix and match ได้
ใส่ให้ดูใส่ให้ดูใส่ให้ดูอ่ะมาอ่ะ
เดียวกันเลย
โอเวอร์โชว์มาใส่ให้ดูอ่ะสมมติว่าผมคือสาวคนหนึ่ง
กดให้หน่อยครับที่บ้านครับ ใครดูอยู่บ้านกัดกดให้หน่อยตัวหนึ่ง
อยากได้
L X L
ไม่แต่ผมมาย้ำอีกที
นี่
พี่เจมส์
สปอร์ตแล้วแค่นี้ก็สปอร์ตแล้ว
พี่เจมส์คือปีหลังอะเราขายเสื้อในกันบ่อยมากแล้วคือต้องบอกว่ายี่ห้อนี้คือคุณได้ยินแค่ชื่อยี่ห้อก็มั่นใจในคุณภาพได้
ใช่ใช่ดังจริงดังจริง
และที่สำคัญราคามันไม่ถูกขนาดนี้ ผมก็งงว่าทำไมตัวที่มาขายมันถูกมากแต่คุณภาพเนี่ยดีเท่ากันมันคือตัวที่ดีๆนั่นแหละ
ขึ้นห้างหลักพันนะ
ได้เลย
แต่คือเนื้อพุ่งเนื้อผ้าเนี่ยต้องบอกว่าเสื้อในกางเกงลิงของยี่ห้อเนี่ยเวลามาหมดตลอดเออกางเกงลิงนั่นน่ะเวลามาปุ๊บคือแต่ละคนเนี่ยจองตอนแบบเลิกปุ๊บเอากลับไปใส่กันหมดเลย แต่วันเนี้ยผมตกใจกว่า คือกางเกงนั่นแหละเอาหายไปไหนวะ
นี่
ไม่ใช่เดียวกางเกงขายาวดิ
นี่ไงสีเรื่องของนี่ไงนี่ไง
นี่คุณดูดิ ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้แล้วราคาแค่100 กว่าบาท
อะไรคะน้องแน็ก
L X L ครับ
เพื่อนถามเพื่อนถาม
จะคำก็ไม่ได้
L X L L X L
ไม่ต้องคำไม่ต้องคำ
สีนี้คือเหมาะกับใส่ไปเที่ยวทะเล
น้องบ้านนะคะหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่คะเอวเท่าไหร่คะประมาณ
3 2 3
ขอ stat ส่วนตัวด้วย เจเปิ้ลไม่ถามอะไรอย่างนั้นแล้ว
ไม่ต้องห่วง มันมีเชือกให้มัด
เนี่ยน้องบ้านใส่ไซส์ L XL ได้นะเพื่อนๆกดเลยผู้ชายก็ใส่ได้
มีซิกแพคปะ
ไม่มี
อ๋อโอเคถ้ามี
ผ้ามันลื่นไหมอะคะ
มี one pack
ผ้ามันลื่นไหมคะ
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นบ้านถอดเสื้อโครงดีจริง
จริงไหมเนี่ย
เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นเสื้อเห็นถอดเสื้อผ้า
พูดอย่างนี้คนที่บ้านก็อยากดูกันหมดดิ
เฮ้ยบ้าชงแบบนี้บ้านเขาก็โชว์ดิอย่างเงี้ยเออ แหมมาชวนหิวด้วยประเด็นเล่นชวนหิวด้วย เล่นชวนหิวด้วย
เออ
ทุกคน
มาผมบอกให้จริงว่าดีก็คือใครที่ชอบเสื้อในกางเกงลิงยี่ห้อนี้อยู่นะ
คอมเมนต์บอกอยากดูอยากดู
ผ้าดีผ้าดีพี่ซันดูใกล้เลยผ้าดีจริง คือลูกคนรู้อยู่แล้วคุณภาพเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ซาบีนาชื่อนี้เนาะ
ใครผอมใครอะไรก็คือคุณดูนี่มันมีเชือกมันมีเชือกไม่ต้องห่วงเนี่ยดึงดึงจนแบบ มันแบบ
อันนี้เนี่ยเชือกแข็งแรงมากนะ
ครับผม
บางทีแบบยางแตกเอาไปลากรถยังไม่ขาด
โอ้โหสุกัส
วันนี้เขาบอกนักรีวิวดี วันนี้นักรีวิวดี
พูดเลยพูดเลย
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ซาบีน่าเรามีทั้งหมด 3 ตะกร้านะคะ จะมีกางเกงชั้นในจะเป็นแพ็ค 5 ชิ้นค่ะ เพื่อนๆลองไปเลือกดูในตะกร้าได้เลย แล้วก็จะมีเสื้อในนะคะ ถ้าไปดูในตะกร้ามันจะมีทั้งหมด 3 รุ่น
ใช่
อย่างอันเนี้ย ที่หนุ่มๆใส่อะค่ะ จะมีทั้งหมด 3 รุ่นเพื่อนๆก็ไปกดได้เลยว่าชอบรุ่นไหนราคาก็จะแตกต่างกัน
ว่าอันนี้ work
แต่ว่าอย่าลืมไปกดคูปองก่อนนะคะด้านซ้ายมือเพื่อนๆจะได้ราคาลดเพราะว่าวันนี้พี่ปูขอคูปองจาก TikTok มาลดฉ่ำลดเยอะลดตลอดทั้งไลฟ์เลยค่ะ
กางเกงในนะคะตัวนี้มี 5 ตัว 5 สีนะคะเหลือแค่319 บาท
ดูดิ
60 บาทเอง
แป๊บนะโทษกูขอโทษไอ้สุกัสมึงเมื่อกี้ดิ
ตัวนี้จะใส่สบาย
อันนี้คืออะไร
Sport bra
Sport bra แล้วมึงบอกมันเหมือนเสื้อในไหม
เหมือนเสื้อใน
เหมือนเสื้อใน มันคือเสื้อในไงมึง
เอาเหรอ
เออ sport bra คือเสื้อในมึงพูดเหมือนมึงไม่ผ่านวงการนี้มาก่อน
ทรงมันใช่ป่ะ
เออ เออแล้วก็บอกว่าสมัยก่อนๆที่เราไปล่ากันเนี่ย
ตัวที่น้องเจมส์ถือเหลือแค่ 119 บาท
มึงบอกกูหน่อยว่ามึงไม่เคยเห็นตรงนี้ผ่านตามึงมึงพูดหน่อยว่ามึงไม่รู้จริงๆ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อรุ่นนั้นจะแบบนี้
อ๋อแบบมีหนุนมีหนุนแบบนี้เหรอ
มีหนุนนำ
กินพี่หน่อยกินพี่อยากได้พี่ไงน้องน้องไม่สนใจอยากได้พี่
ของเจเจไม่เคยรู้จักหนุนนำเลยอะ
หนูเจ๊อะไรเจ๊อะไร
มานี่มาโชว์คนดูหน่อยรุ่นนี้ต้องใส่แบบไหน
ขอดูตัวอย่างหน่อย
หมด
รุ่นแบบ
รุ่นนี้ไม่ค่อยใส่
หนุนนำอะไรไม่รู้จัก
เอ้า แล้วประเด็นคือบุกมากลางดง
น้องเจมส์น้องเจมส์รุ่นที่น้องเจมส์ถืออ่ะตอนนี้นะคะ
อันนี้
990 เหลือแค่ 119 บาท
119 บาทครับ990
ซาบีด้านะคะ
สองสีนะคะ
มีสองสีนะคะ
สีดำกับ
ให้ดูผ้าใกล้ๆอ่ะ
อุ้ยอันนี้เหมาะกับแบบ
พี่แซม
ใส่ออกกำลังกายเนาะ
มันจะเป็น
ใส่สบายเลย
เป็นผ้าเหมือน
สบายเหงื่อออก
ชุดว่ายชุดว่ายน้ำอะค่ะแห้ง
สบาย
ดูข้างหน้าอาจจะไม่ชัดอ่ะดูข้างในตัวในด้วย
ทีมงานครับสีดำหมด
เซ็ต
สีดำหมด
กางเกงขายาว restock XL หน่อย
โอเคค่ะ
ไม่คือผมบอกง่ายๆ พี่เจมส์ตัวละร้อยเท่าไหร่
119 บาท
ตีว่าร้อยเดียวนี่มันถูกมาก
ใส่แล้วทิ้งยังได้เลย
ไม่ต้องไปทิ้งนี่ก็เก็บไว้ก่อน
แล้วแบรนด์เขาคือแบบชั้นนำ
ใช่ พี่กั๊ตพี่กั๊ตพูดเหมือนที่พูดผมในกล้องนี้ ตื่นเต้นอะไรไปไหนวะพี่ ลองพูดดิเอาไหม
โคตรถูก
มองกล้องดิ
โคตรถูกนะ
เออ
เขา
ราคา100กว่าบาทแล้วคือเป็นแบบชั้นนำอ่ะ
โอ้โห
ใหญ่ปะ
ใหญ่มาก
เออโอ้โหไม่เคยเห็นอะไร ถูกขนาดนี้มาก่อนเลย
นี่เขาบอกว่า นี่เขาบอกว่าราคา
ผีอ่ะ
ถูกมากครับ
มึงมาขายเลยมึงขายเลย
เท่ากันทุกรุ่นนะครับ
แม่ทัพมึงไม่ไหวแล้วตอนนี้
โอ้โหถูก
สามรุ่น
สามรุ่นราคาเท่ากัน
แม่ทัพไงสุกัสไปกันเป็นคู่เลยบอกเลยคู่นี้อยู่ด้วยกัน
อันนี้เป็น big size อันนี้เป็น big size สามรุ่นนี่นะฮะราคาเท่ากันนะฮะบอกว่าตอนนี้นะฮะพิเศษเลยนะฮะ100กว่าบาทเท่านั้นเองราคาเท่าไหร่119 บาท119 บาทแบรนด์ชั้นนำขึ้นห้างแน่นอนนะครับผมเนื้อผ้า
คุณภาพ
ดีมากนะครับทุกคนใส่มาตรฐานแค่พูดว่าซาบีน่าทุกคนก็รู้จักแล้ว
ใช่
อันนี้เป็น big size
มันมี flash sale แค่3 นาทีรีบกดนะคะ ถ้าหมดแล้วราคามันเด้งกลับ
อ่ะ
อันนี้
เท่านั้นนะ
สามนาที flash sale ให้3 นาทีครับโอเคมากที่ต่อไปผมบอก
โอเค
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
อันนี้ให้
ผมบอกทุกอย่างสำหรับ
ให้พรีเซนเตอร์
แล้วมันจะเย็น
โคตรดี
ให้พรีเซนเตอร์เขามา present
พรีเซนเตอร์เหรอ
พี่พีทพรีเซนเตอร์
น้ำหอมใช่ไหมน้ำหอม
ครับผม
ทุกคนไม่ต้องขายพรีเซนเตอร์
ไม่ ตาม
โอเค รอบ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 
แน่นอน
นั่งนั่ง
ไม่ใช่
นั่งได้ไหม
ไม่แต่จะบอกว่าซาบีน่าเมื่อกี้ถูกมากนะจริงๆมันตกตัวละ100 กว่าบาทนะครับ
จริงครับ
แล้วมันเป็นแบรนด์ขึ้นห้าง
ถ้าน้องแก้มผมมานะต้อง F แน่เลย
กดให้ภรรยาได้นะคะ
ให้ภรรยาเหรอครับ ให้ภรรยาซื้อเองเลยกัน แต่ว่าจริง ๆ ตัวเนี้ยน้ำหอมตัวเนี้ยครับ
ลิฟต์ออกมาผม
ไม่ได้เราไม่ได้แค่มาขายเราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะจริงๆมันเป็น body mist ครับ body mist คืออะไรคือมันเป็นเหมือนตัวฉีดได้บนผิวเลยที่ไม่ใช่เหมือนน้ำหอมที่ต้องฉีดบนเสื้อผ้า
โอ้จริงไหมเนี่ยพี่พีท
โอ้ยมากมาตกใจมาแบบ
cover เป็นพี่กัส
พี่พีทพี่การพี่การชอบตาโตใส่พี่พีทพี่อันนี้มันฉีดใส่ผิวได้เลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันไม่อันตรายเหรอพี่
มันบำรุงผิวมันมีสารที่ช่วยบำรุงผิวจริงๆ
นี่ผมขอขายแบบจริงจังหน่อย
เราสามารถฉีดบนหน้าได้เลยนะครับ
บอกก่อนเลย
ไม่
Mysterious
นี่ถามเจ้าของเขา
ใช่ไหมครับพี่พี
ใช่ครับคือกลิ่นอันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ adventure หน่อยนึง ก็คือคนที่ชอบออกกำลังกาย คนที่ชอบทำ activity ตัวนี้เลย
แนวลุย
ลุยลุย
แบบสไปเดอร์แมนอ๋ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เห็นภาพพี่
ก็จริงๆ มันเป็นน้ำหอมผู้ชายเนาะมี 2 กลิ่น อีกกลิ่นหนึ่งชื่อนัวครับ อันนี้จะเป็นอารมณ์แบบเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะจริงๆมันหอมเดี๋ยวลองฉีดก่อน
มีความลึกลับน่าค้นหาเหมือนกับรูปที่เป็นรูปทะเลดำตรงนี้เลยนะฮะ
บ้าบอล่ะ
counter brand กลิ่น counter brand เลยผม
หรูหราเลย
รับประกันเลย
กล่องคือแบบเหมือนกล่องนี้ดีไซน์แบบดีมากครับ
ไม่แล้วราคาวันนี้เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือเท่าไหร่นะครับ
แฟดไหมฮะ
อันนี้ในตะกร้าก่อนค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ 249 บาท
ปกติเนี่ยตอนที่เขาลดแล้วคือ 299 นะ แต่วันนี้ถูกกว่าราคาที่เขาลดอีกก็คือเหลือ 249
ใครเป็นพรีเซนเตอร์คะ
เขาเพิ่งจะเปิดตัวรุ่นนี้เมื่อไลฟ์ที่แล้วเองนะคะ
ใช่ใช่
พรีเซนเตอร์หล่อเนอะ
แล้วก็ทุกคนที่ซื้อไปกลิ่นของผู้ชายบอกว่าหอมมากนะหอมมากจริงๆครับ
ต้องถามวันนั้นใครมา
ลองหน่อยลองหน่อย
วันนั้นมากันวันนั้นมากันผมบอกเลยว่า
วันนั้นน้องโวโวกับน้องเติร์กมา
นะครับ ที่เรามาเปิดตัวนัวนะครับ แล้วก็ตัว
My Serious คือหอมมากกลิ่นเนี่ยคือรู้สึกว่าคือด้วยความที่ผมนี่โอ้โหหอมพี่
หอม
สดชื่น
หอมเชื่อใจเลย
ด้วยความที่แบบเป็นคนชอบออกกำลังกายตัวนี้คือเหมาะเลยครับ ตัวนี้
อาบไหม
My Serious
อาบไหม เปิดขวดเทเลยนะครับ
เทเลย
เทเลย
อันนี้เนี่ยคือชื่อรุ่นนัวใช่ไหมครับ
นัว
ใช่ครับนัวนัว
นัว
คือไม่ใช่คนละนัว
กลิ่นก็จะนัวๆหน่อย
มันจะมีตัวละครตัวหนึ่ง
ครับ
ที่ชื่อว่า Black Noir รู้จักกันหรือเปล่า
Black Noir
เป็นเหมือน anti-hero
anti-hero
เป็นหนังเรื่อง
Marvel อ่ะ
ไม่ใช่มาเวลเป็นแบบอีกจักรวาล
จักรวาลหนึ่ง
อ๋อ
สนุกมาก แล้วมันแบบทำให้ผมนึกถึงตัวละครตัวนั้น
อ่า
มันจะมีความแบบซ่าซ่า
อ่าใช่
แบบเท่
ตรงกับกลิ่นนี้เลยนัวเนี่ย
ใช่
เหมาะกับคนที่แบบว่า cool look แบบว่า
ใช่
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ยไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวผมต้องฉีด
นัวไหมล่ะ บินไหมครับ
ไม่บิน
นะครับอ่ะเข้าเรื่องต่อนะครับ
ไม่แต่จริงๆหอมใช่ไหม
หอมหอมครับ
ก็คืออย่างที่บอกว่าใช่กลิ่นมันจะหรูๆเหมือนแบบ counter brand แต่ว่าราคาก็คือ 249 บาท แล้วก็ปริมาณมันเนี่ยเยอะนะครับ 79 ml
เยอะ ครับ
ใช้ได้หลายเดือนเลย
ราคาปกติ 390 บาท
ครับ
แต่ว่าในไลฟ์นี้เหลือแค่
249 บาท
249 บาทเท่านั้นเอง
นะครับ
จะบอกว่ามันเป็นทั้งน้ำหอมแล้วก็เป็นทั้งเหมือน body spray ด้วยก็คือฉีดไปเนี่ย
ใช่
ระหว่างวันที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราไปเจอมลพิษข้างนอก ไปเจอแบบแดดไปเจอเหงื่อเริ่มซึมออกมาแล้ว ไม่ถึงก็อาบน้ำแต่ว่าเหงื่อซึมหรือว่าไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปเจอไปกินข้าวหรือนัดเดทไว้ เรารู้สึกเริ่มไม่มั่นใจระหว่างวันเนี่ยเราเอาตัวนี้ขึ้นมาฉีดได้
จริงปะเนี่ย
จริงหรือว่าบางคนไม่อาบน้ำออกจากบ้านเงี้ย
เช่น
ก็สามารถฉีดได้
เช่นใครครับ
ตื่นเช้ามาคือฉีดตัวนี้แทน
ซันประชากร
ใช่
เขาเรียกตัวเลยเขาเรียกตัวไม่น่าโพกขึ้นมาเลยไม่น่าเลย
เออ
ไม่แต่จริงๆนะใครจะลองของผู้ชายลองกลิ่นนัวนะ
ตัวนี้ฉีดที่ผิวได้เลยด้วยนะคะ เป็น body mist
สำหรับคนผิวแพ้ง่าย
ใช่
ฉีดได้ไม่แพ้
คือโดนผิวได้ทุกส่วน
สบายเลย
ได้ทุกส่วน
แต่กลิ่นสดชื่นมากเลยนะ
คลายเกลืองอะไรอย่างงี้
กลิ่นเหมือน counter brand เลยนะ
ต้องให้พี่พีทบอกว่าเขาทำจากอะไรนะคะ ที่ว่าจะฉีดเข้าผิวได้เลย
ที่ว่าเป็น body mist นะฮะ
ใช่ก็คือเขาอะมีส่วนประกอบที่บำรุงผิวด้วย มันไม่ใช่แค่น้ำหอม
โอ้จริงเหรอพี่
จริงก็คือฉีดไปบนผิวได้เลยไม่ต้องฉีดใส่เสื้อผ้านะครับ แล้วปกติเนี่ยอยากให้กลิ่นมันติดทนเนี่ยก็ฉีดหลังอาบน้ำเสร็จ ฉีดได้เลย
มีเทคนิค
ใช่มีเทคนิค แต่ถ้าใครจะลองของผู้ชายเนี่ยแนะนำกลิ่นนี้ แนะนำกลิ่นนี้ก่อนกลิ่นนัวครับ
กลิ่นนัวนะคะ
อันนี้ต่างกันยังไงครับ
แต่ถ้าเป็นของผู้หญิง
character ตาม
ถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยทั้งบล็อกนะคะ 990 ตอนนี้ลดเหลือแค่ 890 บาท
เฮ้ย
แต่ถ้าใครอยากได้ใช่ครับ อยากได้เป็นของขวัญเนาะให้ผู้หญิง
ลดกว่ารอบที่แล้ว
ใช่
รอบที่แล้ว 999 บาท
แบงค์พันมีทอง
แสดงว่าใครเอาไปนี่ฉีดที่สี่ character เลยนะ
ใช่พี่ เป็นแนวหวานหรือแนวแบบว่าลูกคุณหนูอะไรอย่างงี้คือมี
อย่างที่เคยบอก
หลายแบบ
กลิ่นเขาจะสามารถ
ไม่หอม
เป็นกลิ่นที่เที่ยวก็ได้
อันนี้จะแบบว่ามีความ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ